ขอคำแนะนำเรื่องการติดตามทวงหนี้ที่ให้ญาติยืมเงินไปแล้วถึงเวลาตามสัญญายังไม่ยอมใช้อ้างว่าไม่มีโดยที่มีเงินเดือนแล้วก็โบนัสของรัฐวิสาหกิจอยู่ผมจะฟ้องนะฮะก่อนหมดอายุความ10 ปีจะทำได้หรือไม่อย่างไรเชิญฮะพี่วสันต์ฮะ
ครับการที่ถ้าเป็นหนี้เงินกู้เงินยืมนะครับเราก็อย่าไปฟ้องเกินกว่า10 ปีนะครับอายุความมัน10 ปีนะครับสูงสุดคืออายุความทั่วไปของสัญญากู้ยืมเงิน
ครับ อืม
นะครับเมื่อเราทวงถามแล้ว นะครับก็ไม่ยอมชำระนะครับทำไงได้นะกฎหมายในส่วนนี้เขาก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานเป็นหนังสือลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญแล้วนะครับเราก็สามารถฟ้องร้องบังคับให้เป็นไปตามสัญญาให้เขาชำระหนี้ตามสัญญากู้เงินได้ เมื่อเราฟ้องแล้วนะครับเราก็สามารถนำเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ยไปตั้งเรื่องนะครับที่บังคับคดีเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินของจำเลยนั้นนะครับเอามาชำระหนี้ให้เราตามคำพิพากษาของศาลได้นะครับ
ครับ เอานะฮะรีบ